สวัสดีครับ คนสร้างบ้านคนสร้างฝันครับ วันนี้ผมจะพาดูการทำผนังเบานะครับ ผนังเบา บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าผนังเบาคืออะไรนะครับ ผนังเบาก่อนอื่นนะครับ ผมจะแนะนำอุปกรณ์นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว U นะครับ U ผนังเบานะครับหรือว่า U เบานะครับ ตัวนี้จะเป็น C ครับ C เบานะครับ การติดตั้งทำยังไงครับ มาดูกันครับ อันนี้ครับที่ติดเสร็จแล้วนะครับ ช่างติดเสร็จแล้วนะครับ U นะครับ U อยู่ข้างล่างนะครับ มันจะหงายขึ้นนะครับ แล้วก็ C จะเป็นตัวตั้งแล้วก็ยึดติดกันนะครับ ยึดติดกันข้างบนก็เหมือนกันครับ U จะเป็นตัวคว่ำนะครับ C จะเป็นเสานะครับนะดูกว้างๆครับ แล้วก็จะมี U ซอยนะครับ ตรงนี้เพิ่มความแข็งแรงนะครับ ของเสานะครับ ตรงประตูครับ มันจะมีวงกบประตูนะครับ เพิ่มความแข็งแรงนะครับ ในการเราจะเสริมเหล็กเข้าไปใน C นะครับ เป็นเหล็กกล่องนะโครงคร่าวๆก็จะทำประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการยิงแผ่นนะครับ เสร็จแล้วก็จะยิงแผ่นนะนี่คือแผ่นที่จะใช้ยิงนะครับ เป็นแผ่นยิปซัมบอร์ดนะครับนะมันเป็นลักษณะนี้ครับ ขั้นตอนการยิงแผ่นครับ
ให้กองบอกไปเสือ
วิธีการตัดแผ่นนะครับ แบบนี้เลยนะครับ กรีดแล้วก็หักเลยครับ นี่
บัดสิจบคลิปมันต้องอันนั้นแหละ ซื้อเหล้าเลี้ยงลูกน้องแก้เมื่อยก็ว่ากัน เฮาก็สิจบคลิปเนาะ
คลิปนี้ก็ มีแค่นี้นะครับ การยิงแผ่นนะครับ คลิปหน้าจะเป็นการฉาบนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับคนสร้างบ้านคนสร้างฝันด้วยนะครับ สวัสดีครับ